s าวนากับหมูเหาโดนนานมาแล้วมีมู่บานแห่งหนึ่งมู่บานแห้งนี้ติดกับป่าดงที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรมรมชาติในหมู่บานแห่งนี้นั้นได้มีสาวนาผู้หนึ่งซึ่งได้อาศัยอยู่ในทายมู่บ้านสาวนาผู้นี้เราเป็นคนที่มีจิตใจดีหลาย เรามักจะช่วยเลือกขนหรือสัตว์ที่กำลังลำบากตุกทุกได้ยากจุตลอดในตอนเศร้ามื้อนึ่งคงฤดูหนาวเศาวนาผู้นั้นเราได้ไปไทยนาะแต่เศร้าๆตามปกติเราจะมักย่างเลาะไปตามคันนาะเพื่อไปกวาดกาเบื้องหนาของตนเองเรามักจะไปเลาะ ชาวนาคุณนั้นได้ย่างเรียบเลาะไปตามคันนาะ